เธอคือเทวดา เทวดา
กลิ่นมันมาจากไหนวะ
เหรอ
นั่นสิ
โอ้โหกูว่ามันมาจากหลังร้านแน่ๆเลย
ยังงั้นไอ้ตันมึงช่วยไปดูให้กูหน่อยสิ
จะดีเหรอ
มึงดีที่สุดแล้ว
ก็ได้ โอ้โห นี่ไงพิซซ่าบายานี
เอ้ยแล้วมาได้ไงวะ
ก็มีคนเอามาส่งอยู่นี่ไง
สิว่า
อย่าลากอย่าลาก อุ้ยแมวนะอย่ากอแขนแบบนี้เดี๋ยวไอ้กวงมันหึงนะ ไปอยู่ที่ชอบที่ชอบตรงนู้นดีกว่าไหมอ่ะอยู่ข้าง
อุ้ยจริง
มาไหมเนี่ย
ก็เอาพิซซ่ามาให้เฮียไง
โอ้ย ก็นี่ไงที่บอกแล้วมัน3 วัน 7 วันยังไม่รู้ตัวนี่
ไม่ บอกกวง อย่าขยับ เดี๋ยวผีมันรู้ตัว
กินสิเฮีย
โอ้นี่ทำไมมันไม่รีบกินเดี๋ยวจะผีสงสัยนะ
กินก็ได้ แต่ว่ากงนี่เป็นคนชอบซอสเยอะๆนะบีบที่อุ้ยตายแม้มันดิ้นไปไกลละกวงอย่างนี้กินไม่ได้แล้วไม่มีซอส
พอมะ
ที่จะบอกว่าผีเนี้ยเนี่ยเขามักจะเสกซอสได้นี่ผมเคยอ่านเจอ
น่ารัก น่ารักจัง
กวงกินหมดแล้วกลับบ้านไปได้แล้วกวงง่วงนอนอยากผมอย่างนี้
เสียกวง เสียกวงก็หลับไปแล้วตื่นทำไมเกรงใจกลับดีกว่ากลับแล้วกลับ
ดีกว่าจะอยู่ ไอ้สมองกวงพี่ตาบาอยู่นี่อยู่นี่นะ มึงแกล้งหลับจริงๆเว้ย
ไปละ
ไม่เห็นแสดงว่าไม่มีป่านนี้ ไปเกิดใหม่แล้วมั้ง เฮ้ยทอง ไปไหนมาแล้วมึงไม่ร่วมทุกข์กับกูเลยนะ
โอ้โหก็ไปจัดการเรื่องรถให้เจลิชชี่อะเสีย
มึงเจอซากไหมวะ
เอ้าเสียไปไม่ทันเจอซากเหรอนี่ตอนที่โดนใหม่ๆนะเครื่องในนี่กระเด็นออกมาข้างนอกเลยครับ ส่วนชิ้นส่วนนะกระจัดกระจายไปเต็มถนนเลยครับเสีย
มึงไม่ต้องพูดแล้วไม่แจ้งพี่ปอพี่ร่วมมาเก็บไปวะ
โอ้โหที่แบบนี้นะพี่ปอพี่ร่วมเขาไม่เก็บหรอกเสีย
โอ้โหขนาดพี่ปอพี่ร่วมยังไม่ไหวแล้วกวงจะเหลืออะไรวะ
ก็ที่เป็นแบบนี้เพราะใคร
เป็นความผิดกวงมั้งเนี่ย
คิดได้แล้วใช่ไหมเสี่ยกวงว่าควรจะพูดดีๆกับเขาไม่ควรจะพูดไม่ดีทำไม่ดีตอนที่เขาดีๆกันอยู่นะ
โธ่เอ๋ยริชชี่ อุตส่าห์มาส่งพิซซ่าให้กวงตายไปแล้วยังมาส่งให้อีก
เห็นไหมล่ะว่าเขาดีกับเราขนาดไหน
น่าจะมาส่งก่อนตายตายไปแล้วมาส่งนี่เชิดหมดเลย
ข้าวเวฟจะได้ร้อนๆจะบ้าเหรอนี่ ไม่ได้สำนึกเลยใช่ไหม
สำนึกได้แล้ว พวกหนูเด็กๆทั้งหลายก่อนนอนอย่าลืมแปรงฟันเกือบไปแล้วมากวงไปแปรงก่อนแล้วกัน
งั้นก็โชคดีแล้วกันนะเสี่ยกวง
เฮ้ยเฮ้ย ดังเว้ย เฮ้ยดังแล้วดังแล้ว เฮ้ยดังแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อะไรอะไร
นี่ไง
อะไรอะไรอะไรวะ
ซากศพจิ้งจก งั้นแสดงว่ามันต้องมีวิญญาณจิ้งจกอยู่แน่
โอ้
เดี๋ยวลองดูทางอื่นดีกว่าพี่ เฮ้ย เฮ้ยดังแล้ว
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ย
อะไร
นี่ไง ซากหมูปิ้ง นี่แสดงว่ามันต้องมีวิญญาณหมูอยู่ด้วย
ไปหยิบมาให้หมดสิ
โอ้ได้เลย นี่ไง
โอ้โหยังดังอยู่เลยแสดงนี่คือซากศพของข้าวเหนียวใช่ไหม
จิ้มตรงนี้ด้วยตรงนี้วิญญาณน้ำจิ้มแจ่ว
ไอ้บ้า
เอ เครื่องมันอาจขัดข้องนิดหน่อย เดี๋ยวขอแก้แป๊บนึง เอาล่ะที่นี่คงใช้การได้ ต้องลอง เฮ้ย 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 นี่ไง
นี่ไม่ใช่วิญญาณนี่เทวดา
โอ้โห ตายชักน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆแสดงว่ารอบตัวเราเนี่ยมีวิญญาณอยู่เต็มไปหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ฮะ คือจอร์จทำให้หน้าตามันเหมือนอ่ะคือจิ้มไปตรงไหนมันก็ดังอ่ะแต่ทีเนี้ยทำไมมันดังไม่หยุดอ่ะพี่ ทำไงอ่ะ
อยากให้หยุดเหรอไม่ยากหรอก
ทำไงอ่ะ
ทำอย่างนี้ไง
เอ้า
ไอ้บ้า
ลูกตาย ลูกใครวะ อ๋อ หน้าตายังหล่อเหมือนเดิมนะเรา อะไรแวบๆวะ
อ๋อเห็นไม่ชัดใช่ไหมโอ้ยไม่เป็นไรช่วยนี่ไง
โอ้ย ชักเริ่มไม่อยากเห็นชัดแล้ว
อ้าวไม่อยากเห็นชัดอีก <laughs> ได้ นี่
โอ้โห ยิ่งแล้วเข้าไปใหญ่โอ้โห ออกไปจากห้องน้ำกวงได้หรือเปล่า ชอบที่นี่เหรอ จะสิงชักโครกกวงหรือไง โอ้ย ไม่ไปที่ชอบว่าอย่างนั้น กวงยกให้นะ โอ้ย ตายแค่วันเดียวไม่เหม็นเน่าหนัดนี้ว่ากวงไม่อยู่ไว้
นี่แล้วอย่าลืมกดชักโครกด้วยนะ กิน
เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา